พี่น้องเอ๋ย ผมจะบอกข่าวบ้านสถานถิ่นกินนอน นามก่อนฉายาเพชรกุลาเด้อท่าน กูกะสิงเป็นนามบ้านเมืองโบราณบ้านหินใหญ่พี้แหล้ว ท่งกุลาศรีวิไลแหล่งผ้าไหมนั่นก็โคบาดโทข้าวมะลิหอม คนชุมชนนั่นก็พร้อมแวดล้อมเอาข้าวปูปลา ภูมิปัญญามีหลายไปเบิ่งเอาบ้านผมนี่ มีของดีคือหินก้อนตอนแต่ขอมมาสร้างก่อ หลายคนมาพบพ้อ บ่อยากคืนบ้านถิ่นเจ้าของแท้แล้ว มาหวัดดีละคุณพ่อ มาท่งกุลา ได้กินปลากินข้าว มะลิขาวๆ ถึงอ่อน เว้าตัวอย่างบางตอน ก่อนข้าวหอมมะลินี่ มีมาแล้วตั้งแต่โดนเอ้ย นักวิจัยได้คว้าค้นผลซื้อมะลิมีนามขาน หนึ่งห่วงนับกัน 150 อัตราเม็ด เคล็ดลับซื้อข้าว ข้าวพันธุ์นี้ ปลูกอยู่ไสก็เม็ดดี ปลูกบ้านเฮาตี้กลิ่นหอมฟุ้ง เขตทุ่งกุลาหอมคักแน่ ทุ่งกุลาคุ้มห้าจังหวัด ปลูกข้าวทุกบ้านทุกแก่ ทางร้อยเอ็ดแม่กูกะสิงรอจ่าย ใจกลางทุ่งทุ่งกุลา ข้าวหอมมะลิไทย จดทะเบียนกรมยุโรปรับรอง เข้าสี่พุงทางภูมิศาสตร์แล้วนะ ว่าในเขตถิ่นดินกุลา เชิญท่านมาชมดู เขตกูกาสิงห์ละทางที่ โครงการดีๆ สีแสงดาว หมู่บ้านข้าวหยอดก็เลยเน้นเห็นความสำคัญชาวนาแน่ แต่รุ่นปู่พ่อแม่พาลูกดำบ้านจนว่าลา มีแต่หญ้าแต่พกแซม ผู้ฟังเอ๋ย แถมฝนตกนาบ่หง หว่านปุ๋ยลงบ่เขียวง่าย สีแสงดาวมีโครงการตั้งกลุ่มใหม่ กล้าซื้อเครื่องหยอดข้าวคุณนา คือหางกล้าก็คงเขา เสี่ยงถึงหน้าแล้ง นาท่วมคักแล้วเจ้า เฮาต้องเสี่ยงแนวมันดี ลองจักปีหามีผล อย่าฟังกลุ่มคนว่าเฮาบ้า นาข้าวหยอด ฝนตกมาน้ำก็หง ทรงสิดีก็นาหว่าน ข้าวต้นใหญ่บ่ได้แย่งอาหาร มันแตกกอใหญ่แล้วแม่ป้า เอิ้นพวกซุมหญ้าใหญ่บ่ทัน หลายคนสบประมาท ซุมเฮ็ดนาหยอดมีแต่คนขี้คร้าน บ่อยากหว่านไถดำเอา ไปมัวเมานำโครงการ บ่หว่านเอาคือข้าวขี้ โครงการข้าวหยอดฟรี ประหยัดแฮงประหยัดข้าว แถมเงินเฮายังเหลือจ่าย สีแสงดาวสร้างแนวคิดใหม่ๆ ได้ทดลองดีแล้ว ป้ามาชมได้อยู่ท่งเฮา คุยได้เลย เว้าได้เลย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลา หุงอยู่ตึกชั้นหนึ่ง กลิ่นหอมลอยขึ้นชั้นเก้า เว้าอ้างชั้นแปดเขากะหวง เชิญป้าลุงมาชิมดู เชิญป้าลุงมาชิมเอา ข้าวทุ่งกุลาของเฮานี่ ผู้ฟังเอ๋ย ข้าวแต่ละปีสั่วสิเฮ็ดปลูกมาได้ ชาวนาแทบตายคิดทำ แม่นหน้าแล้งเพิ่นกะทำ แม่นน้ำท่วมกะบ่ท้อ ชาวนาน้อบ่คิดหนี คิดบ่น้อ ข้าวทุกเม็ดที่ท่านรับทานอยู่นี่ มันมีคุณค่ามหาศาล ได้จากผลงานชาวนาไทย ให้เห็นต้องแน่เด้อท่าน สหภาพยุโรปก็ยังนำมาค้นผลวิจัยข้าวไทยต่อ อัตลักษณ์ข้าวไทยเกิดจากดินทรายน้ำเค็มนอ ก่อกระแสต่อต้านให้สานข้าวมะลิหอม ทุ่งกุลาอาศัยธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เฮายอมทนอยู่สู่ปักหลัก กระดูกสันหลังบ่เคยพัก ยากแต่ละปีนี่ทำได้ ส่งเสริมข้าวไทยแน่เด้อป้า ก็สิว่าไปจั่งซี้นะเนาะ
เออ ส่งเสริม เออ
ส่งเสริมข้าวไทยเด้อป้า ข้าวหยอดนี่นะ มันหอมอิหยังก็สิว่าไป
ไปว่าไป
ว่าไป
ได้แล้ว 90 คะแนน อีกนิดเดียว สุดยอดว่ะ